บรรยากาศงานเปิดบ้านไทยรัฐ เจ็ดสิบหก ปี เฉลิมฉลองให้กับสื่อคู่สังคมไทยที่อยู่มายาวนานจนปัจจุบันทำงานหลายหน้าหลายแพลตฟอร์มค่ะ แต่งานนี้คอการเมืองได้เห็นหน้าผู้นำจากพรรคการเมืองต่างๆ ไปร่วมแสดงความยินดีในก้าวใหม่สู่ปีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของไทยรัฐกรุ๊ปกันถ้วนหน้า ด้วยความเคารพในบทบาทตามสถานะสื่อและนักการเมืองค่ะประเดิมด้วยน้าตุ๋ม จตุพร บุรุษพัฒน์จากพรรคโอกาสใหม่ที่ทักทายผู้บริหารสื่อใหญ่อย่างให้เกียรติค่ะ และไปเพื่อย้ำนโยบายบริหารนำการเมือง ยืนยันถึงความพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งปี หกเก้า เป็นแคนดิเดตนายกคนที่หนึ่งของพรรคโอกาสใหม่ค่ะ โอกาสใหม่เคยเปิดตัวไปแล้วนะคะ ว่าแม้เป็นพรรคใหม่ราวกับรถป้ายแดงในเส้นทางการเมืองนี้ แต่คนทำงานของพรรคมากด้วยประสบการณ์ค่ะ ที่เน้นย้ำมาตลอดก็คือไม่เกาเหลากับใครมาด้วยใจทำงานจริง ทำให้พร้อมทำงานกับทุกพรรคคุยกับทุกฝ่าย แก้ไขทุกปัญหาของประเทศค่ะ และไม่ล่วงเกินสถาบัน หากมีโอกาสก็พร้อมทำงานเต็มที่ค่ะ จากพรรคประชาธิปัตย์ก็มีคุณชวนหลีกภัยไปเป็นตัวแทนพรรคกับนโยบายเศรษฐกิจสู้สแกมเมอร์ชูคนรุ่นใหม่ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็มีสิทธิ์เลือก